สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ก็ตรงวันที่ 1 สิงหานะครับ พิกัดตำแหน่งของเราอยู่ที่ บ้าน หินโคนตำบลสะเกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ระหว่าง บ้านทาวรตำบลสวายจีกนะครับ อยู่กึ่งกลางนะครับ วันนี้เราก็จะ มาใส่ปูนขาวกำจัดเชื้อรานะครับ พื้นที่เราปลูกแตงโมซ้ำที่เดิมบ่อยๆครั้งนะครับเราก็ ต้องใช้ปูนขาวโรยทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะ ปลูกนะครับ มาดู วิธีการโรยปูนขาวของเรานะครับ นี่ครับปูนขาว นะครับแล้วก็ไถร่องน้ำก่อนนะครับ ไถร่องน้ำก่อนนะครับแล้วก็หว่านปุ๋ย สูตร15 15นะครับสูตรเสมอนะครับแล้วก็เราก็ตามไปด้วย ปูนขาวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ไถกบนะครับ ต้องทำอย่างนี้ตลอด ไปเรื่อยๆนะครับถ้าในกรณีที่เราปลูกแตงโมซ้ำที่เดิมนะครับก็จะช่วยป้องกันเชื้อรา ป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้ดีทีเดียวนะครับ นี่ครับตรงนี้ที่เรา ใส่ปูน ขาวโรยร่องน้ำไปแล้วแล้วก็เราไปดูร่องที่เรา ไถขึ้นร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับที่เรา ไถขึ้นร่องเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วแล้วก็ ใส่ปูนขาวโรยไปแล้วเราก็ไถกบนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับวิธีกำจัดเชื้อราเราก็เอาปูนขาวไปละลายกับน้ำเอาเฉพาะน้ำใสมันแล้วก็ปล่อยมากับสายน้ำหยดก็ได้นะครับก็อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ของผมจะใช้โรยนะครับใช้ปูนขาวโรยโรยโรยแล้วก็ ไถกบเอานะครับ อันนี้ที่เราเก็บไปเมื่อกี้นะครับที่ฝนตกหนักๆผ่านมาเมื่อกี้นะครับนี่เราก็เลย มาปลูกซ้ำที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมตรงนี้ก็เป็นสถานที่ มักจะเป็นเวลาฝนตกน้ำฝั่งทางนี้มีนะครับความชื้นมักจะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็จะอมความชื้นแล้วก็อาจจะทำให้แตงโมตายได้นะครับแต่เรา ลองปลูกดูว่าจะเป็นยังไงนะครับในช่วงฤดู ฝนหลากน้ำหลากนะครับมันจะมีผลเสียกับแตงโมไหมแตงโมจะตายไหมนะครับเราก็ลองทดสอบดูนะครับ เพิ่งทดสอบดูว่าเป็นยังไงแตงโมจะรอดไหมนะครับ ถ้าเราไม่ลองไม่รู้นะครับเราต้องทดลองนะครับ ตรงนี้เราก็ที่เราเก็บเกี่ยวไปงวดที่แล้วตรงนี้ครับที่ตายแตงโมฝนตกหนักๆตายไปครึ่งสวนนะครับตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ที่ฝนตกหนักๆเช่นกันแต่ก็เก็บผลผลิตได้ 90% นะครับถือว่าโอเคได้อยู่นะครับ แล้วมาดู คนที่หว่าน พนักงานที่หว่านปูนขาวนะครับ ไอ้ตรงนี้ ปูนขาวเรามาดูปูนขาวนะครับ ปูนขาวนะครับ ปูนขาวก็จะเป็นถุงลักษณะนี้นะถุงนึงก็ประมาณ25 โลนะครับ นี่ถุงปุ๋ยนี่นะครับ1ถุงปุ๋ยก็จะมีประมาณ25 โลอย่างนี้นี่ถุงละ1 กิโลนะครับ ก็เราก็รีบเร่งไถ ก่อนฝนจะ ตกนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกมาปุ๊บก็จะทำลายร่องของเราตรงนี้เวลารถวิ่งก็อาจจะแฉะได้อย่างน้อยให้เราไถขึ้นร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนจะตกมายังไงเราก็พอปลูกได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็มรสุมก็เริ่มพัดผ่านมานะครับ นี่เราก็ให้ภรรยาโรย ปุ๋ยโรยปูนขาวนะครับ เขาใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยโรยปูนขาวตามนะครับ ดูครับก็จะโรยลงตามร่องอย่างนี้นะครับ นี่ปูนขาวนะครับโรยไปตามร่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครหว่านได้ทั้งหมดทั้งพื้นที่ก็ยิ่งดีนะครับ ผ่านบริเวณทั่วแปลงนี้ยิ่งดีเลยนะครับแต่เราเพื่อความประหยัดนะครับอยากประหยัดนะครับเราก็ต้องโรยเฉพาะตรงที่บริเวณ ที่เราจะปลูกนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วก็ใส่ไปแล้วนะครับดู นะครับปุ๋ยสูตรเสมอที่เราก็ใส่ไปแล้วเห็นไหมครับเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับเห็นเม็ดไหมครับก็จะเห็นเม็ดเล็กๆอยู่ นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นเม็ดที่เราโรยไปตามร่องแถวนะครับ นี่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะทั้งไถนาด้วยต้องมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ นี่กับวิธีการป้องกัน โรคเน่า รากเน่านะครับเชื้อราในดินนะครับ ที่เราปลูกซ้ำที่เดิมบ่อยๆครั้งนะครับก็จะทำลักษณะ อย่างที่เราทำให้ดูนะครับ อันนี้เราก็จะปลูกประมาณ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณงวดนี้4 ไร่นะครับทุกครั้งก็จะประมาณ3 ไร่2 ไร่กว่าๆ3 ไร่งวดนี้ก็จะปลูก4 ไร่นะครับช่วงฤดูฝนหนักๆนะครับ ก็จะเป็นยังไงลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้นะครับ เราต้องลองทำดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือน้ำเราไม่ต้องไปลดนะครับ ถ้าฝนตก เขาว่าปีนี้ เขาว่าจะแล้งนะครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะแล้งหรือเปล่านะครับ เราถึงลองก็เลยตัดสินใจลองปลูกดูนะครับ ถ้าแล้งก็เป็นผลดีกับแตงโมของเรานะครับ แต่ถ้าฝนดีก็ถือว่าโชคร้ายนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องสมชายไร่แสนสุขนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ